พ่อใหญ่จูมีแม่บ่ละ
มีครับแม่ผมชื่อว่าแม่ใหญ่ผู้
เจ้าของเด้
ผมกับบุญสู้ครับ
อยู่บ้านไหนล่ะละ
อยู่บ้านบงค่าครับ
ห้วย พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ ว่ามันอยู่บ้านห้วยขี้หนู
<laughs> ป้า
ไปเปลี่ยนเป็นห้วยขี้หนูเด้อ มันค่อยใส่ละอูน้ำกันหมด พ่อใหญ่จูแม่ใหญ่ผู้บุญสู้ โอ้กะย้อนเล่ามานั่งแกะขี้หูอยู่รับประตูละแม่ พ่อใหญ่จู ขึ้นมาตั้งเงี้ยหนามุตู สิพากินเขาวกับปนปะทูก็บ่อยากปะทูสิพาปิ้งหนูบ่อยากปิ้งหนูสิพาปนปูหิมะพ่อใหญ่จู
โอ้ย ปนปูปนปูปิ้งหนูกูให้กินดูดู กูอยากถ้าสมหมูอันละ
สมหมูกับมีแม่นางสู
เอาเอ้ยกูเหยียบขี้กู
<laughs> สั้นแล้วเจ้าย่างบ่ดู
บ้าบอกู
เอาไผสิลูก
เต็ม
ถูออกถูถู
ถูแม่มันคอกหมูนี่
ระวังเด้อระวังตะปูอยู่คอกหมู
มันไม่น้ำตีสู
เอาน้ำอยู่ในหม้ออูอยู่ละข้างผู้
ว่าคือเป็นแต่มีงูเสีย
หัวจักน้อยกับฟูเด้อ
คือว่ามีสบู่
อยู่นี่หมูไข่บ่ใส่สบู่หมูไข่ใส่แต่แชมพู ไปแม่
กูสิถูหรอก
เออถูก็ถู
ว่าขั้นใดคือเป็นตะผูแท้
บ่ผูจังไหนพ่อใหญ่จูมันถือฝนดู
นี่เป็นซานนี่แห้งเป็นตะลู
บ่รู้ดอกแป้นไม่ดู
เอามาตาใส่ล่ะสู
ซื้อมาจากหนองบัวลำพู
เอ้ย แผ่นนี่แห้งเป็นตะลูคือบ่ตอกตะปู
อันแป้นไม่ดูมันตอกตะปูว่าอยู่ตอกตะปูย่ำใดตะปูอยู่อู้ปู
นี่
สร้างวะ
มันคือว่าเอาไปเฮ็ดคอกหมู
คอยเสียดายมันเป็นแป้นไม่ดู
นี่
เกิดไผละหนึ่งคู่
ไว้กับกู
เอาคือมาซื้อมาเพื่อข่อยน้ำจะคู่
กูชื่อซะพ่อกู
ที่พ่อใหญ่จู่โทษเด้อข่อยบ่ฮู้
อันบ่หูมึงอย่าเว้าดูเกิดกูจะตีหูเอานี่
เอาตีมึงดูคนกูบ่สู้
เนี่ย
เอาสร้างมาคู่แท้
มึงนะมึงสิโตคอกหมูหุ่นเนี้ย
ลองมึงดู
ใช้ลูกไพ่กู
นี่เดี๋ยวนั่งผู้ผู้อยู่นี่เด้
ใช้
นั่น
หวัดดีเด้อค่ะพ่อปู่
เอ้ย